ผม Ford อาร์นะครับธนวัฒน์นะครับอยู่ประจำการกันอยู่ที่ Ford รุ่งเจริญพัฒน์สาขาคลองหลวง วันนี้ขอแนะนำเจ้าตัว เอเวอเรสต์เอ้ยพูดผิด เป็นตัว Ranger Wildtrak 4x4 นะครับตัวนี้ สี yellow นี่เป็น ส้มซีโรน่านะครับของรุ่นนี้ เริ่ม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น 4x4 นะครับ นี่เลยแล้วก็มี ไฟ ตะกล้องนี้เรียกว่าไฟอะไรนะ
ไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกนะฮะนี่อาจจะมีหลงลืมกันบ้างนะครับเพราะว่า ก็ สับสน <laughs> ก็ตัวนี้ก็จะมี option กล้องรอบคันนะครับ360 องศา เซ็นเซอร์รอบคันครับนี่ตัวจับนะครับยกเว้น ตัวจับหมดเลยทั้งที่เป็นพื้นถนนต้นหญ้าใบไม้คือจับหมด เป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะครับเทอร์โบทำงาน 2 ลูกนะครับเป็นเครื่องกำลังเครื่องยนต์ 210 แรงม้านะครับนี่ เลย ตัวนี้ก็จะ ยางเดิมของ Wildtrak ก็จะเป็นของ Goodyear นะครับนี่สเปคยางเดิมก็เป็น 255/65 R18 นะครับตัวนี้ แม็กเดิมเป็น 18 นะครับแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็น 10 กันเพื่อความดุดันและงาม ภายในก็ หน้าจอใหญ่นะครับ Sync 4A ครับ 12 นิ้วนะครับ ไมค์ดิจิตอล 10 นิ้วนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ไประดับทั้งคู่นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับปรับขึ้นปรับลง นี่เลย สวยงามครับสวยงาม มีแอร์หลังให้นะครับนี่มีแอร์หลังพร้อมสาย USB ทั้ง ตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะแล้วก็เป็นไฟบ้านนะครับเสียบได้เป็น แบบอารมณ์ camping ได้เลย มันเท่อะไรขนาดนี้ สไตล์ Wildtrak ครับ roll bar คงมีแน่นอน พร้อมกับ ตากล้องผมลืมอีกแล้ว
ปลั๊กไฟลาด
ปลั๊กไฟบ้านนะครับแล้วก็มันจะมีสองให้เสียบมีทั้งนี่ปลั๊กไฟแล้วก็เป็นตัวเสียบจูอันนี้เหมือนที่จูบุหรี่ แล้วก็ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ผมลืมอ่ะ ตากล้องชื่อไหนดิ
อะไรวะ
อะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เฮ้ยอะไรวะพี่อาร์ตไม่ได้พูดนะเนี่ย ไปตัดเอานะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดเลียวเลย ช็อตเดียว
เราไม่ได้พูด
ก็คือ
เหยียบตรงนี้ได้เนี่ย
นี่ครับทางเหยียบขึ้นครับเหมือนงานช่างเหยียบข้างรถขึ้นไป วับ ไง ใช่ไม่ต้องเหยียบที่ ดูไม่ดีด้วยก็ดูสีเหลืองกันบ้างนะครับนี่ ก็24นี้ก็ท็อปอยู่นะครับตอนนี้ลูกค้าต้องการมาก ไฟท้ายเป็น LED นะครับนี่ ฝาท้ายพอแรงนะครับนี่ นิ้วเดียวนะครับนี่นิ้วเดียว สุดยอดครับพร้อม roll bar ใช้งานได้นะครับ คือผูกของใช้งานได้เลย
เจาะมาแล้วนี่ติดตั้งแฮร์รี่บอยนู่นนี่นั่น
นี่ พร้อมติดตั้ง สมมติเครื่องงานช่างครับตรงนี้ ปากกานี่ทำงานช่างนะครับตรงนี้ใต้นี้จะมีสเกลวัดนะครับนี่ ซื้อหวยได้นะครับนี่แอบอยู่เป็นไง นี่ครับ โชว์อีกทีนึง ว้าวก็เมื่อกี้มีพายกระซิบมาครับว่า ส่วนรถนี่ก็คือว่า ฉ่ำมากหมูหวานยังอายอะครับผมเดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปนะ ก็ สนใจ4x4 นะครับติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นะครับก็ สอบถามแคมเปญสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้ครับไม่ซื้อ
1,339,000 บาท
รถตัวนี้ก็ราคา 1,339,000 บาทครับผมตัวนี้
ส่วน
เอาไปเลยครับ ใช่200,000ครับ นี่เอาไปครับฉ่ำๆครับ200,000นี้ครับโอ้โหช้าไม่ได้ครับช้า สนใจนะครับอยากจะ ถามหรือว่า ก็คือว่ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสอบถามกันได้เพราะว่าเราให้ความรู้กับคุณลูกค้าทุก ก็ สนใจติดต่อนะครับ 093198 09591989นะครับ Ford อาร์นะครับธนวัฒน์ ก็ ฝากไว้พิจารณานะครับตัวนี้ ช้าวันอดนะครับ200,000นะครับ200,000ฉ่ำๆเลย ขอฝากเจ้า Ranger Wildtrak ไว้ในอกของคุณลูกค้าไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปด้วย ซีโรนาและเยลโล่ ไปแต่เพียงเท่านี้กราบ สวัสดีครับ